โด
Do
โด
Do
โด
Mi
ร้องโดก่อนโด
Do
เอาเปลี่ยนอันนี้ร้องว่าเร
Do Re
เร
Re
เร
Re
กลับไปโด
Re
โด
Do
โด
Do
อีกทีหนึ่งโด
Do
เปลี่ยนเปลี่ยนเร
Re
อีก
Re
เล
Re
เร
Re
เก่งมากครับ อ้าวร้องนั่งโด ร้องก่อนโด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 เร เร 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 โดโดตบมือปั๊บปั๊บปั๊บเอาโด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 เร เร เร ครับโดโดโดตบมือ เก่งมากอ่ะเอาไปเลย
อันนี้
ต่อไป แล้วก็สุดท้ายเก่งมาก เย้
โอ
สอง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 สาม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 สอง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 สามสามสาม อ่านิ้วสองเก่งมากนิ้วสามอ่ะนิ้วสาม
สาม
นิ้วสามด้วยหน่อยนิ้วสองอยู่ไหนอ่ะจิ้มจิ้มจิ้ม อุ้ย อุ้ยนิ้วสองเอาขึ้นมาเนี่ยเก่งมากนิ้วสองทำได้แล้วเอาเอาเข้าปากไปแล้ว เฮ้ย อยู่ <laughs> ในนี้ใช่ไหม <laughs> โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายนิ้วสอง นิ้วสอง
สอง
นะนิ้วสองนิ้วสาม นิ้วสามนิ้วนี่สาม
สาม
สาม นิ้วสอง
สอง
นิ้วสาม เก่งมากครับบ๊ายบาย
บาย